และเมื่อประชาชนเดือดร้อนทุกพื้นที่นะคะทหารไทยจะไปถึงกองร้อยทหารราบที่ 721 และกองร้อยทหารราบที่ 752 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 ร่วมกับหมวดบรรทุกสัตว์ต่างกองกำลังนเรศวรได้เข้าช่วยเหลือประชาชนภายใต้โครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยในเขตพื้นที่ชุมชนด้วยการใช้ล่อบรรทุกตะกร้าพืชผักสดปลอดสารพิษที่ได้ปลูกในโครงการทหารพันธุ์ดีหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 พร้อมด้วยหน้ากากอนามัยออกแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่บ้านห้วยพึ่งตำบลห้วยผาอำเภอเมืองและหมู่ที่ 8 บ้านห้วยเฮียตำบลปางมะผ้าอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้ผู้สูงอายุและผู้พิการทุพพลภาพที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ค่ะ ซึ่งชุดทหารเดินเท้าและเจ้าหน้าที่เสนารักษ์หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 นำสิ่งของอุปโภคบริโภคที่บรรทุกต่างบนหลังล้อลงพื้นที่แจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนถึงหน้าบ้านซึ่งพื้นที่สภาพภูมิประเทศนะคะเป็นป่าและเขาสูงชันกำลังทหารและสัตว์ต่างคือล่อจึงต้องเดินเท้าบรรทุกนำสิ่งของไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยถือว่าบรรทุกความห่วงใยใส่หลังล่อไม่ย่อท้อแม้เขาสูงร่วมกันฝ่าฟันวิกฤตไวรัสโควิด -19 ไปด้วยกันอย่างปลอดภัยค่ะ